โอ้รอบรถที่ Romantic Train ของ เกียวโตอาราชิยาม่าครับเต็มแบบเยียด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 เลยอะ ต้องไปนั่งกลับจากคาเมโอกะมาซากะแต่เดี๋ยวจะลองถามดูว่ารอบหลังจากบ่ายโมงมีว่างไหม คนเยอะมาก รถเริ่มออกจากสถานีอาราชิยาม่าแล้วนะครับ นี่เรือ นี่แหละ สวยมาก ตลอดแนว ล่องแก่งได้สบายเลย มีเรือล่องเรือได้นะครับ เรือแม่น้ำ โฮสุ แต่แม่แดงก็ใช้ได้อยู่นะ จริง สวยมาก นี่ตั๋วยืนนะครับตั๋วนั่งนั่งไม่ได้ เต็ม นี่คือแม่น้ำโฮสุนะครับ ล่องเรือได้ ได้มาสักครั้งจะติดใจโดยเฉพาะในช่วงใบไม้แดงนะครับสำหรับ Sagano Romantic Train ที่อาราชิยาม่าจังหวัดเกียวโตนะครับ มาได้เรื่อยๆเลยช่วงนี้ปลายเดือนพฤศจิกายนยังสวยขนาดนี้นะ เชื่อเหอะตั๋วยืนก็ซื้อ พอได้ยืนถ่ายติดกระจกอย่างนี้เลยนะ ถ้าคุณได้ยืนคุณจะได้ถ่ายไม่ต้องห่วง บางทีคนนั่งมัน นั่งได้แค่ฝั่งเดียวเลยนะเรายืนเราเดินได้สองฝั่งซ้ายขวาเลย ไม่ต้องแคร์อะไร คิดถูกแล้วที่ซื้อตั๋วยืน <laughs> เปรี้ยวมากสวยมากสวยมากสวยจริง